อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับท่านผู้ชม ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน อัมพรสว่างแดนดินครับ ขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม วันนี้ครับ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชม ชมเส้นทางถนน พหลโยธินครับ ฝั่ง ขาเข้าครับท่านผู้ชม จากแยกเกษตรศาสตร์มุ่งหน้าสู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับท่านผู้ชม ไปครับไปชมกับอัมพรครับไปกันครับ เข้าสู่ถนนพหลโยธินครับ การจราจรก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมท่านผู้ชม ด้านบนจะเป็นสถานี บี ที เอส ครับเสนานิคม สะพานข้ามแยกรัชโยธินครับ การจราจรก็คล่องตัวนะครับท่านผู้ชม ห้าแยกลาดพร้าวครับท่านผู้ชม ใช้ช่องทางสะพานควายครับท่านผู้ชม บี ที เอส หมอชิตท่านผู้ชม ซ้ายมือกรมการขนส่งทางบกท่านผู้ชม โอ้โห บี ที เอส แยกสะพานควายรถหนาแน่นนะ ทางข้ามท่านผู้ชมจอดครับ ไปครับ รถติดมาจอดซิกแซกท่านผู้ชม สี่แยกสะพานควายครับท่านผู้ชม ติดไฟแดงสักครู่ ไปกันต่อครับท่านผู้ชม บี ที เอส ซอยอารี สนามเป้าครับสนามเป้า อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับท่านผู้ชม นะครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิรถยังหนาแน่นนะครับผู้ชม เข้าสู่ถนนราชวิถีครับท่านผู้ชม ซ้ายมือลงมาราชวิถีครับ ก็มาถึงช่วงนี้ก็ระวังคนไข้ข้ามถนนนะครับญาติญาติคนไข้ครับถนนว่าราชวิถีครับท่านผู้ชม ขวามือโรงพยาบาลพระมงกุฎครับ สี่แยกตึกไทยครับ ซ้ายมือเป็นโรงพยาบาลรามาครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ